แพงเลยเอากำแพงเลย
กำแพง
มา
มาพี่ซีซ้าย
ถึงมาก สวย
ได้ปะ
เหลือตัวเดียวปะ
เฮ้ย
ตัวเดียวบ้านน้องบ้านน้อง
อุ้ยบ้านน้องโฮบ้านน้องโฮ
ไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน ไปเล่นก่อนไปเล่นก่อนพี่น็อกหนึ่ง
ไปหลังมาวะ
ถ้าไม่ได้ก็กลับมานะ
สวยได้ค่ะ สวย
น็อกน็อก
เหลือข้างนอกตัวเดียวแล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
เอาเหรอเอากูเหรอเหรออย่าห้าว เอากูเหรอ
สวย ปรับเท่าไหร่เหรอ ความสว่าง ปรับ100เลย กระเป๋าจะหมด เอ๊ะ คานไปเพื่อนมันชุบแล้ว อ้าวโดนลัด โดนลัดหมดเลย
เอ้ย
สองตัว
หาคิวเองไม่ได้หรือกระสุนนี้จะหมดอยู่ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมที่ร้านกูเนี่ย มึงใช่ไหมพวกมึงใช่ไหม ข้างหน้าผมเลยพี่
อุ๊ย เชี่ยตกใจ
อันนี้เปิดไว้กัน <laughs> นึกว่าเป็นผลข้างเคียงจากการอัปเดตการ์ดจอ <laughs> ทำไมเห็นเป็นออร่าคุณเลยวะ
น็อกหนึ่ง
สวยพี่
โอ้พี่แม่งสุดยอดป่ะ
ซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้
มีระเบิดไหมยัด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 
แตก
หลายตัว น็อกหนึ่ง
อุ้ยครับ ให้ผมย่องไปตีนไหม หรือว่ารอมันมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามปั๊ม
แตก
บ้านแรกผมคิดว่าจะเจมส์ล็อกได้เปล่า
รอก่อนละผมขึ้นไปซ้อน
ผมยังไม่ได้ขึ้นมันอยู่บ้านนี้ จะน็อกตัวหนึ่ง
ชั้นไหนจะเจมส์ผมเน็ตได้
ชั้นสองครับชั้นสองสองตัวนะบ้านนั้น
น็อกน็อกข้างบนน็อก
สวยสวยเท่ากับเคลียร์ฝั่งนี้ละ
หมูหัวซ้าย
ไม่มียาแล้วว่ะ หมดแล้ว
ผมมีมันเนี่ย5 อันพี่
ตรงนี้มาร์คสอง
ไอ้โดม
น็อกน็อก
สวย